เอ้ยเอตายแล้วตายแล้วตายแล้ว,ลวเรียบร้อยเฮ้ยยังยัง<ะ>ยังยังยัง,ยงเห็นอยู่โดนไปหนึ่งนัดใชอปืนเคอ

คุณน้องเห็นป่ะหลังกระแพงป่ะอ๋อ้ใช่ๆๆนั่งไงอยู่บ้านเราอ่ะตำแหน่งที่เราลงก่อนหน้านี้เออใช่อยู่บ้านเดิมเราที่เราโดดตอนแรกอ่ะระวังนะคนเดียววะตัวมีตัวมีตัวอ๋อัวเหรไงมีตัวเฮล่าเฮล่านี่ไงนี่ไงบนหัวเหรอนอนข้างล่างข้างข้าง โอ้โหเต็มเด็กทำไมไม่ดอนวะตั้งเยอะขนาดนั้นน่ะชัดไปเลยเดี๋ยวก็ลองไปช่วยไม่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 เอาเลยเอาเลยเอาเร็วเอาเร็ลุยก่อนลุยก่อนมีเวลาอยู่เลื่อเลื่อนเหลือเยอะคุณฮอนชัดเอ้ยชัดตัวชัดตัวต้อไปขวางขวาใช่ครับอยู่ทางขวานี่อหละไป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 ยังไงยังไงมาทางหลัง

จะมีพี่อื่นมาแจมหลังๆๆเข้ามาหลังหลังเข้ามาเออดอกเออดอกตกขึ้นน้ใหได้ขึ้นได้ขึ้นได้ติงเขาล้ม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 ปล่อยไปเลยเอ้ยไม่มีล้มเฮ้ยตายตายตาย โอ้ยน้องสองเฮ้ยจะเพิ่มดิโอเคไม่ได้ไม่ได้ตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงไหนไปหาคุณนนคุณนนคุณนนมาไปหาคุณนนแล้วนั่นนั่นนั่นหน้าผมหน้าหน้าหน้าผมเลย ไปชุกไ,ไปอ้าวตายเลยนี่มาไปตายแล้วระเบิดระเบิดไปโอ้ยหนึ่งต่อ,ตอเอหนึ่งหนึ่งต่อสองทำไม่ได้ใช้นี่ผมผมจะลงผมจะลงในกลุ่มนะอยู่ไหนวะนวนนผมจะลงในกลุ่มนะยอยู่ข้างล่างนนั่แหละครับยอยู่ข้างล่างนนั่แหละอยู่ข้างล่างอยู่ตรงขอบวงครับ เอ้าวมันหลุดอะไรตอนนี้วันนี้โทษถ่วิ่งแล้วไงเกียดเลยเจัดไปห้าตัวตัษโทษโทษ